ค่อยๆเยืองย่างต้วมเตี้ยมแล้วกันนะ แต่ปืนแปดร้อยนะ เออ มันก็เผื่อระยะได้เว้ย โอ้โห จัดไปลูก เนี่ยเนี่ยเนี่ยไฟพี่มันก็แรงป่ะว้าว โอ้โห ว้าวว้าวเออเนี่ยพอได้จังหวะยิงดีๆ มันก็ดีเว้ย สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเล่น test server กันโอ้โห test server ในครั้งนี้นะครับผมมี Ultimate Leo เฮ้ยโคตรดำดุเอ๊ะ แล้วแสงเรืองๆมันหายไปไหนเนี่ย แต่โคตร glossy เลย แล้วความสามารถของ Ultimate Leo ที่เหนือกว่าตัวธรรมดาเยอะเลย <laughs> อันแรกครับผมมันมี Reflector ด้วย สะท้อน damage ใครที่ยิงเจ้า Leo ตอนใช้ skill อยู่เนี่ย ก็จะเจ็บตัวด้วยครับ และมันสามารถสะสม damage stack ซ้อนขึ้นมาได้ สูงสุดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็สามารถป้องกัน damage ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์สะท้อน damage จาก Reflector เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ว้าว และที่เด็ดก็คือใช้ปืนกลาง สาม อัน แล้วก็ปืนใหญ่ หนึ่ง อัน มาพร้อมกับ Molot แล้วก็ Tempest นะครับผม ซึ่งเป็นอาวุธที่ยิงระยะ แปดร้อย เมตร เป็นปืนกลที่เน้นการทำลายเกราะเน้นการทำลายโล่ของคู่ต่อสู้ครับ และมันไม่ได้มีแค่กระสุนที่ยิงออกไปเท่านั้นครับ แปดร้อย เมตรเนี่ยมี dot ติดมาด้วยสุดเกิน แต่ค่า dot ตอนนี้เขายังไม่ได้บอกกำหนดตัวเลขมานะครับผมว่ามันเท่าไหร่นะ แต่ดูท่าทางแล้วมันจะต้องแรงมากๆเลยสำหรับ Molot นะครับผม damage อยู่ที่นัดละ สองพันสามร้อย นะครับ ยิงที่ แปดร้อย เมตร reload สิบ วินาที Tempest นะครับผม damage อยู่ที่ สามพันห้าร้อย แหละเออ reload สิบ วินาที ยิง แปดร้อย เมตรเช่นเดียวกันโดยในครั้งนี้ผมจะใช้นี่เลย Ignitor Ember ครับ ปืนไฟ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมชอบใช้ Elio กับปืนไฟ มันดูอลังการมากๆเนาะ Blast Boom ครับ ซึ่งเป็นอาวุธ หกร้อย เมตร ปวดอีกแล้ว Molot แล้วก็ Tempest นะครับ Warp แล้วก็พิลัมด้วย แล้วก็ Warp กับพิลัมนะครับ ซึ่งจะมาในอัปเดต สิบเอ็ดจุดหก ก่อนหน้าอัปเดต สิบเอ็ดจุดเจ็ด เอ๊ะ ยังงงๆหมดแล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็ Growler Screamer ครับ ปืนลำโพง ไปครับเพื่อนๆ พาเจ้า Ultimate Leo ลงสนามกันดีกว่า มันจะเล่นเป็นยังไงบ้างนะใน test แรกนี้มีอะไร special บ้างเนี่ย ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย มาเราเปิดด้วยพระเอกของเราก่อนเลยครับผมปอมปอมปอมพอมพอมพอมโอ้โห โคตรเท่ ดำดุมากไปครับ ค่อยๆเยืองย่าง speed นี่แหมเหมือนเนี่ยอามิดเลยต้วมเตี้ยมแล้วกันนะ แต่ปืนแปดร้อยนะ เออ มันก็เผื่อระยะได้เว้ย เพราะว่าปั๊บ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  ว่าแล้วต้องปลาย โอ้โห เร็วๆ เออ จัดไปครับ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อามิด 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 สวยแล้ว โอ้ย มีเจาะโล่ไหม ไม่มีครับ เรา reload กระสุนก่อน สิบวินาทีอะ โอ้โห เดี๋ยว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 ไอ้นู่นนู่นครับนู่นครับยังยัง reload ไม่เสร็จ เฮ้ย เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ปืนมัน reload นาน เราฮิวเลือดก่อน โอ้ย ตัวไหนดีตัวไหนดีน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็บลายอีกอ่ะ อุ้ย มาดิก็มาดิ โอ้โหบลายอีกแล้วเฮ้ยนี่คือเรา reflector แล้วนะ ว้าว <laughs> ว้าวนี่เลยมาเรามีเจาะโล่ว่ะอันเนี้ย ซุบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เวอร์ว่ะอะไรวะเนี่ย โดน stun ด้วยนะโดนตันด้วยนะ ยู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 แวบ จุ๋มว้าวว้าว มีมะมีมะมีมะเฮ้ยเล็กครับ เฮ้ยช้ามากครับผม โอ้โหเฮ้ย reflector เอาไม่อยู่ว่ะ เล็กเวอร์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราจะต้องเอาปืนที่มันนี่ไฟครับ burn burn มา ขอ burn หน่อยดิ โอ้โห จัดไปลูก เนี่ยเนี่ยเนี่ยไฟพี่มันก็แรงป่ะโอ้ เดี๋ยวก่อนแล้วก็โอ้โห มามาเออเนี่ยมียานแม่ฟิสิกเพิ่ม speed หน่อย ทำให้มันดูเออน่าเล่นน่ารักหน่อยจัดไปครับ อามิดครับ เฮ้ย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  damage หยุดแล้วว่ะโอเค เราต้องสะท้อน damage ก่อนนะแล้วคือความช้าสองคนมาเจอกัน แล้วมันจะได้เล่นกันเมื่อไหร่วะเนี่ย ฮะแล้วยิ่งเจอ slow down จากไอ้นี่อีกนะเฮ้ยมาอีกเหรอแอบครับ เฮ้ยไม่ไหวว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว โอ้ยมา reflector ครับ อ้าวอ๋อไอตัวนี้เฮ้ยอย่าดันหลังเพื่อน โอ้โหหนักเลยนะหนักเลยนะ เฮ้ยมีโล่ม่วงจากใครวะ อ้าว โล่ม่วงศัตรู โล่ม่วงแล้วโล่ม่วงอีก ทีมเราไม่มี เฮ้ยแต่ว่าเพื่อนเราได้เสาเยอะ เราเราเราอันนี้แล้วกันครับผม มาดิ กัดก่อนไหมกัดก่อนไหม เอาดีเอาดีไอ้นู่นแหม ต้องโดนว่ะ เอาไปดี <laughs> อุ้ยอุ้ยอะไรยิงยิงทำไมโอ้ ยิงอย่างเงี้ยมันทำให้แบบตกใจป่วนไปหมดเลยนะเผลอๆกด phase shift ด้วยเสีย skill อีก ไอ้นี่อะไรอะห้าร้อยเมตรนะช้าว่ะ โอเคครับผม reload กระสุนก่อน เออเฮ้ยปืนสองอันนี้มัน reload ใกล้กันนะ ไฮยะไฮยะไฮยะ <laughs> อุ้ย มือละขวาเลยตัวอะไรเนี่ย อือหือ ไม่รอดแล้วเฮ้ยทั้งสี่ห้าคนอ๋ออยู่นู่นหมดเลย เอาดิเฮ้ยเจ็ดร้อยไม่ถึงอ่ะปืนเราหกร้อยว่ะ ช้าขนาดนี้ปืนหกร้อยยังไม่ทันใจเลยอ่ะคิดดูดิโอเคบินแล้วครับ อย่าบอกนะว่านายจะบินหนีเราอีกอ่ะเดินมาตั้งไกลนะ โอเค จัดไปดิครับโอ้โห ยังไม่ทันจะยิงอะไรเลยจบซะแล้ว <laughs> มาครับผมลองดู Tempest Molot ทีดูนะ นี่คือสะท้อน damage ต้องเยอะแล้วนะ ว้าว โอ้โห ว้าวว้าวเออเนี่ยพอได้จังหวะยิงดีๆมันก็ดีเว้ย เอาหมดเลยหมดเลยอุ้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 ยไอ้ปืนโคจรเหรอ โอ้โหนี่โหลดนานมากครับ สวยแล้วสวยแล้วไอ้เจ้าเล็กนี่มันซ่าจริงๆ นางไงบลายอีกปะโถบลายหนักเลยอะบลายหนักเลยอะนานด้วยนะ เอาไปก่อนเลยครับ เอาไปเอาไปเอาไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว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 ปืนแปดร้อยแหมแต่ไม่มีเจาะโล่นี่ก็เล่นยากอยู่นะ โอ้โห assist ครับโอเคเอา reload ก่อนดีกว่า สิบวินาทีอ่ะคือเราต้องมั่นใจไว้ว่าแบบกระสุนเราจะเพียงพอ ว้าว ไม่ได้อ่ะเพื่อน อือหือรอด ว้าว ตัวนี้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  เอาดิปะโถเฮ้ยมัน หุ่นมันไม่ได้หนักหน่วงนี่คือขนาดโดนอาวุธที่มันโดน nerf มาแล้วนะเนี่ยยังร่วงแบบนี้เลยนะเนี่ย งี้ต้องเจอแบบหุ่นไม่ต้องปะทะดีกว่า อาวุธหลบๆแอบๆเนี่ยแหละ โอเคถึงระยะอีกห้าสิบเมตรครับ เอาไป สองกระจุกอ่ะปูบปูบ อุ้ยเรายานแม่ซ้ำครับ ฝับฝับเรียบร้อย assist ก็ยังดี ไปไปครับไอ้นี่ Pathfinder ดีตัวเนี้ย เร็วซะด้วยนะ โอ้โหโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจาะโล่ครับ ฟับโอ้โหโค้งตามเป็นไงล่ะเฮ้ยโผล่ไปนัดเดียว ซึบ ไปอีกไปอีกครับไปอีกครับจะบอกนะว่าโล่จะมาแล้วอ่ะ ฟุบ โอ้โห เฮ้ยเจ้าดัก ฮะ ดักอะไรดักอะไร นี่ไง อ่ะไม่ทันเราหรอกครับไม่ทันเราหรอกครับ ทันแล้วว่ะ อ่ะมา <laughs> แหม รอด ตัวนี้ตัวนี้เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงครับเอาไปถึงดิตัวเนี้ย จุ๋มเลย ปั๊บ ไม่ทันไม่ใช่เราเฮ้ยดาบครับเรามีเจาะโล่เรามีเจาะโล่เจาะเลยเจาะรอเลยครับ เฮ้ย ถึงเราเหรอ เสร็จเลย เฮ้ย เราก็ลืมไป <laughs> ว่าเขาก็กลับมาหาเราได้ครับ ลำโพงลำโพงครับ ลำโพงมันดังดังว้าว โอ้โห นี่ไงโดนล็อกไปดิโดนล็อกไปดิ Deflector จะเอาอยู่ปะวะ โอ้โห เฮ้ยอยู่นี่ครับ มาแล้วมันมาแล้วโอ้โหไม่ใช่มาธรรมดาด้วยพี่เล็กเราก็มากระแทกไม่ใช่พี่เล็กสิแอตลาส ยิงตูดมันยิงตูดมัน เฮ้ยมันก็พอก้อมแกล้มมาหวา โอเคไปทางนู้นนะอย่าอย่าสนใจม่อนเลยนะไงแล้วฝั่งนี้ก็มีไอ้เบอร์เซรีแย่อีกนะ เอาดิ เอาดิโดนล็อกขาด้วยครับ เฮ้ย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  อาชาอาชาเราหิวเลือดได้นะเฮ้ย คูรี นั่นไง reflector ก่อนครับ เคเค อ้าวโดนดอดซะงั้นโอ้โหอ๋อของเทสเจนเพจ เราเอามาลีโอครับ อยู่ไหนฮัลโหลเห็นแวบๆเมื่อกี้ หาไม่อยู่แล้วเหรอ เคเค นั่นไงด่ามาอีก แฮ่แจ้ <laughs> เกือบไม่รอด มันมานี่แย่เลยนะ ไหนไหนโอ้ยช้าเว้ย โอ้โหกว่าจะมาได้กว่าจะเดินได้แต่ละก้าว พี่เขาโดดมาด้วยความมั่นใจ โล่นายสั้นลงแล้วนะอย่าลืมนะ จัดไปครับ จัดไปดิเนี่ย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  มาแล้วมาแล้วโอเค ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้าเรา reload กระสุนก่อน ก่อนนะก่อนนะเฮ้ยนี่นี่นี่ครับนี่ครับโหไฟลุกมาเลย จัดไปลูกเออฟับนี่ไงเฮ้ย นี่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  โอ้โห คิดเหรอคิดเหรอคิดออกป่ะเนี่ยโอ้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 ยแหมก็ดุจริงทำดันดุจริง เราฮิวเลือดแหมเลือดเราเต็มก็ยังฮิวอยู่ เรียบร้อย assist ครับผม ฮึบชึบอ๋อเรา reload กระสุนดีกว่า <laughs> ไปไปไปครับ ลีโอผมว่าเนี่ยใช้พวกปืนจรวดหกร้อยอ่ะ บัสพาวบูมอะไรเงี้ยผมว่าโอเคเว้ย ซึ่งมันช้าไงดูดิ พอจะเดินไปแนวปะทะได้กว่าจะได้แบบระดับที่สามารถยิงได้เงี้ยผมว่ายากว่ะ แต่ปืนกลางมันก็โอเคปืนกลางสามนะมันก็ใหญ่มันก็ดูเยอะดีอ่ะเออแต่ผมเล่นยากว่ะเอาจริง มันช้าไง <laughs> โดนยกแล้วยกอีกอ่ะน่าสงสารน้องหมีเรียบร้อยโอ้โห เฮ้ย ช้าจริงๆนะจ๊ะลีโอ กลับมาลงจอดแล้วครับผม เฮ้ย คือ speed มันช้ามากครับผมสามสิบแปดไมล์ต่อชั่วโมงไออาร์มิดเนี่ยก็ว่าช้าแล้วนี่โคตรช้าเลย มันเลยเป็นหุ่นที่ต้อง ใช้ระยะอาวุธที่มันไกลๆใช่ไหมแล้วก็ต้องมีอาวุธที่มันโค้งๆไปได้ข้ามหัวไปได้ข้ามกำแพงไปได้ครับผมเพราะว่า speed แค่นี้ความมันจะทำระยะแนวตรงให้สามารถยิงได้ด้วยปืนโมลอตทีปืนแทงเพชรพวกนี้ยากนะ แต่มันอาจจะดีก็ได้ถ้าเกิดเป็นด่านกว้างๆโล่งๆใช่ไหมเออด่าน sniper อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะดีครับผม แต่ใน test server เนี่ยมันไม่ค่อยจะเจอด่านกว้างๆแบบนั้นเลยเจอแต่ด่านแคบๆประชิดประชิดกัน เฮ้ยแต่ปืนมันแรงจริงๆนะก็อย่างว่าครับผมมา reload สิบวินาทีมันก็เลยต้องทำให้มันแรงๆไว้ก่อนเอออันนี้ผมว่ามันก็ดูน่าสนใจมากๆเพื่อนๆแหมแล้วถ้าเกิดใช้แบ็คลีโอเล่ใช้ Tempest สี่อันโอ้โหโคตรมันแน่ๆเฮ้ยแต่ปืนไฟอ่ะผมก็ชอบมัน มันบวมๆใหญ่ๆแล้วยิ่งนักบินทำให้ไฟมันยิ่งใหญ่ขึ้นอีกแต่ว่าเจ้าปืนไฟเนี่ยมันไม่มีตัว Ultimate Ember เนอะมันมีแค่ Igniter กับ Blast เนาะ แล้วเพื่อนล่ะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างกับเจ้าลีโอฝูงนี้ก็สามารถมาคุยกันได้นะครับผมชอบตรงไหนความช้าของมัน <laughs> ชอบหรือเปล่าใครจะไปชอบอ่ะสำหรับวันนี้ผมและลีโอขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ เบาเลย